จริงมั้ย พระเอกกล้ามแน่นจะกลับมารับละครหลังหายไป10ปี โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับพระเอกดังกล้ามแน่นอ้ำอธิชาติเราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลากหลายด้านและจะเห็นว่าแต่ละผลงานนั้นทำออกมาได้ดีมากจนแฟนคลับติดตามและชื่นชอบทั้งประเทศแต่พักหลังมานี้เจ้าตัวห่างหายจากการเล่นละครไปนานจนหายคนอดคิดถึงล่าสุดหนุ่มอ้ำได้เปิดใจเผยตนก็แอบคิดถึงละครเหมือนกันเพราะห่างหายจากการเล่นละครไปนาน10ปี แต่ช่วงนี้หันมาโฟกัสกันการทำคอนเทนต์เกี่ยวกับสุขภาพมากกว่า ส่วนอนาคตจะกลับมารับละครหรือไม่ต้องรอดูอีกที